สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแกะ หูฟัง นะ ผมเพิ่งได้มาวันนี้ก็เลยมาแกะให้ดู ปึ๊บ กรีดไป ส่งมาจากจีนนะครับ อืม ผมส่ง ผมสั่งมาทางแอป Shopee นะครับ นี่ เป็นหูฟัง True Wireless Pro สี่ ห้าจุดศูนย์ True Wireless Headset โอ้โห แพ็กเกจใช้ได้เลยนะครับ ผมสั่งมาราคา สามร้อย กว่าบาทนะ เดี๋ยวมาแกะกล่องให้ดูเลยนะครับ อ่านสเปค Bluetooth Standard Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง โห ได้ Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง เลย Connection Stay Standby หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง เหรอ Talk Time คุย คุยโทรศัพท์ได้ สาม ชั่วโมง โห ได้นานนะเนี่ย สเปคมัน ฟังเพลงได้ สอง ชั่วโมงครึ่ง ถึง สาม ชั่วโมง โห ถ้าทำได้จริงนี่ โอเคเลยนะครับ ตามสเปค ชาร์จ เวลาชาร์จ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ Charging Time อะไรอะ Distance X อะไรเนี่ย ผมอ่านไม่ออก เออ ช่างเถอะ โอ้ ถ้าเขาทำได้ตามสเปคที่เขาบอกนี่ โอเคเลยนะครับ อันนี้เป็นคลิปแกะกล่องนะครับ ยังไม่ได้ลองใช้นะ ยังไม่ได้รีวิวนะ คลิปนี้ ให้ดูวัสดุโดยรวมๆ <coughs> อ่ะ ตัวนี้จะเป็นพลาสติก ค่อนข้างกองแกงนะ หมายถึงพลาสติกอะ พลาสติกเอที่มากับกล่องอะ นี่ ตัวเคส ผมสั่งเป็นสีทองนะครับ เห็นไหม ปึ๊บ โอ้ น้ำหนักดีเลยนะ ผมว่า ไม่น่าจะใส่เคสเดียวกับ AirPods ได้นะ มันไม่น่ามีเคสอะ เพราะว่า เหมือนอินดี้อะครับ <laughs> ทำเป็นตัวของตัวเองมากครับ ย่อ ย่อเคสให้เล็กลงสั้นลงใช่ไหม แล้วก็ เปลี่ยนดีไซน์ตัวหูฟัง นิดหน่อย นี่เพิ่ม เพิ่มตัวนี้มา ไม่รู้มันคืออะไร โอ้ยผมชอบวัสดุเขาอะการลงสีนะ เฮ้ย ติดแล้ว ผมได้ยินเสียง power on แกะออกมา ในกล่องก็จะแถมสายชาร์จ Lightning มาให้เช่นเดิมนะครับ เช่นเคย แล้วก็คู่มือ เออ นะ อ๋อ นี่ มีภาษาอังกฤษมาให้ด้วย โอเค นี่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดกล่องดูนะ เฮ้ย feel ดีมากเลย เฮ้ย feel feel สัมผัสดี แต่มันค้างไม่ได้นะ มันพับลง นี่ครับด้านใน เปิดปุ๊บ ไฟติดปั๊บ เฮ้ย ใช้ได้เลยนะครับ น้ำหนักก็ใช้ได้ แล้วก็ วัสดุแข็งแรง โยกนิดหน่อย โยกนิดหน่อย ดูอันนี้ ได้ยินเสียงไหม เออ ช่างมันเถอะ ดูอันนี้นะครับ โอ้โห แข็งแรงมาก ไม่ ไม่มากขนาดนั้นหรอก แต่ว่าแข็งแรง เออ ดูตัวหูฟังนะฮะ ผมได้ยิน power on เมื่อกี้ โอ้โห เข้าท่านะครับ คุ้มราคาอยู่ วัสดุอย่างนี้ แต่ ยังไม่รู้นะ ผมยังไม่ได้ลองฟัง มันจะเป็นยังไง นี่ ดูนะครับ โอเคนะ ผมชอบวัสดุเขาตัวนี้ ราคา สามร้อย กว่าบาท สั่งทางแอป Shopee ปึ๊บ โอ้โห แม่เหล็ก ถ้าอยากดูรีวิวของตัวนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปรีวิวตัวนี้นะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ